สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับผู้ชมนะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวัยรุ่น เก้าสิบ ครับผม
อ่าวัยรุ่นเก้าสิบสัปดาห์นี้คุยต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนครับผม
ครับเรื่องอะไรครับ
ซึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับรายการที่คลาสสิกมากๆในยุค
ย้ำนิดนึง
เก้าสิบและยุคปัจจุบันแม้ว่าบางรายการจะอยู่บางรายการจะเลิกไปแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเรา
ครับ ครับ ครับ
ชาว เก้าสิบ นะครับ
ครับผมวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของประเภทไหนดีพี่
สัปดาห์ก่อนย้อนไปนิดนึงสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราคุยเรื่องของเกมโชว์ไปแล้ว
ครับ อ่า
ทอล์กโชว์ไปแล้ว
อ่า
รายการที่แบบของแปลกคนแปลกไปแล้ว
อ่า
หลากหลายรายการมากเลย
พี่แปลกไหม
นะ แปลกไหมอะ
มั้ง
ให้กูนึกก่อน
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
โอเค รายการที่เกี่ยวกับเรื่องของของแปลกคนแปลกไปแล้วนะครับผมแต่สัปดาห์นี้ครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่ไม่แปลก แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในความทรงจำล้วนๆเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก่อนเราเกิดมาแล้วแก่เกิดมาแล้วโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันต้องมีรายการที่เกี่ยวกับเด็ก
บอกว่าแก่อย่าพูดบ่อยรายการเด็ก
มันต้องมีเกี่ยวกับเด็กครับผมรายการนี้เนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ครับ
ครับ ครับ
และอยู่คู่ช่องเก้ามาอย่างยาวนานผมว่านะถ้าช่องเก้ายังอยู่ก็ต้องมีรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ ช่องเก้าโลกการ์ตูน
เปิดโลก ช่องเก้าโลกการ์ตูน
ใช่
บางทีก็ใช้ชื่อว่าเปิดโลกการ์ตูน
ครับ
บางทีก็ใช้ว่าการ์ตูนช่องเก้า
อ่า
ไม่ว่าจะชื่ออะไรมันคือรายการ
ก็มีช่องเก้าอ่ะ
การ์ตูนของช่องเก้านั่นเองโอ้
ถูกต้องคลาสสิกมากดูกี่เรื่องเรื่องเนี่ยไล่ไปสิอาราลงอาราเล่
ที่สุดละ อะไรมั่ง ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่
โคนัน
โคนัน
อ่า
โดเรมอน
อ่า
อ่าอะไรอ่ะคินนิคูแมน
คินอ่าคินุแมน
หน้ากากเสือ
อ่า
มีอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะ
เนี่ยการ์ตูนเช้าหมดล้วนๆน่ะ
การ์ตูนหมดเลยนะ
ซึบาสะ
กัปตันซึบาสะ
อ่า
เกียร์บัน
อ่า
มีอะไรบ้างดราก้อนบอล
ไล่ไปสิ เขาก็ขยันไปหามา
โอ้โห คือคือถ้าใครอยากอัปเดตว่าในโลกนี้มันมีการ์ตูนอะไรที่สนุกนะ
อ่า อืม
ช่องเก้าเนี่ยคือที่อัปเดตในประเทศไทยเลยครับผม
ถูกต้อง
ที่สุดละ
ใช่
ก่อนที่แบบจะมีคู่แข่งเป็นช่องสามช่องเจ็ดเลยก็ว่าไปนะแต่ช่องเก้านี่คือยืนหนึ่งเรื่องการ์ตูนอ่าทุกวันนี้ยังมีไหม
ครับ มี
ยังมีการ์ตูนใช่ไหม
ก็ยังดูอยู่ตื่นมาดูอยู่เนี่ยตื่นมาชวนเมียดูอยู่เนี่ย
นะนะนั่นคือการ์ตูน
อ่า
อ่ารายการเกี่ยวกับเด็ก
แต่รายการเกี่ยวเด็กคู่แข่งกับเขาคือรายการอะไร
รายการเกี่ยวกับเด็กคู่แข่งของการ์ตูนเหรอเฮ้ย
เจ้าขุนทองไง
เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮานั่น
เจ้าขุนทองนี่ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ด
อ่าช่องเจ็ดเลย
หนูหนูเกิดไม่ทันนะลูกหนูไปดูเลยครับเมื่อก่อนจะมีไอ้อีกาเจ้าขุนทองกับงัวควายมันชื่ออะไรนะ
ชงนชงายอ่า
ชงนชงนชงายอ่า
นะนะ
แต่สนุกนะ มันเป็นรายการที่สนุกนะ
สนุกสนุก แล้วมันเป็นรายการที่แบบดูแล้วไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วก็ดูแบบเอ้ยดูแล้วยิ้มนะ
อ่าจำได้ใส่ตัวเดียวมีปลามามีใส่มือมังงาบครับ
เออโอเคอ่ะ อีกรายการหนึ่งที่เป็นคู่แข่งอยู่ช่องเดียวกันและคู่แข่งการ์ตูนครับช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่นะ
ครับ รายการอะไรครับ
รายการเกี่ยวกับละครจักรจักรวงวง
อ้าวสามเสียน
อ่า ใช่ไหม
จำช่องเจ็ดเนี่ย
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดรายการรายการเกี่ยวกับละครจักรจักรวงวงนี่ยุคเราเลยนี่ต้องไอ้นี่ฮะ
สี่กุมาร
สี่กุมารขวานฟ้าหน้าดำสิงหะไกรภพ
อ่า
อ่ามีอะไรนางสิบสอง
พระรถเมลีนางสิบสองนี่ไม่รู้กี่เวอร์ชันนะเยอะมากอะ
สุดยอด
ลงถ่ายนี้เป็นของบริษัทสามเสียนฮะสยาม
บางคนอาจจะมองเฮ้ยมันเป็นเป็นละครแล้วทำไมเด็กชอบเฮ้ยเด็กอย่างเราชอบนะ
พี่ลองดูดิโอ้โหเอฟเฟกต์ฟ้าผ่านู่นกระจุยกระจาย
โอ้โห นี่เขาบอกว่าคนมีอายุเนี่ยชอบดูอ่าซีรีส์จีนหรือซีรีส์เกาหลีที่มันแบบแนวแฟนตาซีใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่เด็กเนี่ยเขาชอบดูแนวนี้นะครับผมมันเป็นแฟนตาซีแบบไทยๆไงเออ
อืม แก้วนามะ
เออแก้วหน้าม้าอะไรเงี้ยนะเออ
สังทอง
นั่นก็คือเป็นเรื่องของละครแล้วเป็นรายการที่มาเกี่ยวกับเด็กอ่ะเออ
ผมถือเป็นรายการเด็กเลยซ้ำไปเพราะว่ามันทำให้เด็กดูเลยแหละ
ใช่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  ย้อนอดีตไปหน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะมองว่ามีแต่บันเทิง
ครับ
รายการเด็กนี่มีสาระก็มีนะ
ครับ
เป็นรายการที่ผมว่าโห ฉลาดอะต้องฉลาดอะถึงจะดูรู้เรื่อง
ในการอะไรครับพี่
ไอ คิว ร้อยแปดสิบ
โอ้ย
โอ้โหนี่ผม
แล้วไอคิวผมถึงที่ไหนแล้ว
ผมดูทีมงานเราแต่ละคนนี่แบบ question mark เต็มหน้าเลยนะครับผมพอบอกว่ารายการนี้ต้องฉลาดถึงดูได้
ก็ต้องฉลาดเดี๋ยวมันถึงที่ไหนล่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าเด็กยุคนี้ไม่ทันนะเดี๋ยวมี insert ให้ดูคือเป็นรายการที่จริงๆ
อืม
simple มากคือเรียบๆง่ายๆคือมีสองฝั่งอ่ะสมมติอันนี้ทีมสีแดงนี่ทีมสีน้ำเงิน
อืม ครับ อ่าแข่งกัน
ทีมหนึ่งมีสองหรือสามคนแล้วก็จะมีอาจารย์อยู่ตรงกลางอ่า
ครับพิธีกรยืนอยู่ตรงกลาง
ก็คือท่านดรชัยณรงค์
ครับ
ซึ่งท่านก็จะแบบดำเนินรายการแล้วอ่ะมีคำถามมาถามนะ
อ่าเปิบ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 
ถามปุ๊บสองทีมเนี้ยครับต้องเขียนคำตอบไม่แย่งกันตอบด้วยนะ
ครับไม่แย่งด้วยเขียนคำตอบขึ้นไป
ให้เวลาสิบวิอะไรก็ว่าไปแล้วก็มาเฉลยกูแต่คำถามแต่คำถามขอบอกครับว่า
อืม
โอ้
แค่เรียนก็ยากแล้ว พอมานั่งดู
รู้สึกตัวเองฉลาดกว่าเดิมมากเลย
เคยอยากจะคิดตามเขาก็ก็คิดไม่ได้อะมันคิดไม่ได้อะ
สมสมที่ชื่อ ไอ คิว ร้อยแปดสิบนะ
ก็ได้ครับเขาหัวกะทิกันทั้งนั้นเลยตอนนั้นน่ะ
ซึ่ง ซึ่งมันไม่มันไม่ใช่รายการแบบมันเป็นกอไก่ขอไข่นะ
อ่าใช่
คือถามแล้วต้องเขียนตอบบางทีเป็นเลขก็แบบยากๆเลยอ่ะ
อ่า แต่แล้วโรงเรียนก็ส่งกันมา
ต้องเป็นแบบระดับตัวแทนอ่ะเออ
ครับ
แรกที่ได้ก่อนสมศักดิ์เฉลย
ครับ รูทสี่เท่ากับสอง
รูทสี่ได้เท่ากับสอง
รูทเก้าเท่ากับสาม
รูทเก้าได้เท่ากับสาม
สองกำลังสามเท่ากับแปด
สองกำลัง
นั่นคือรายการในตำนาน
ครับ
พูดถึงเด็กฉลาดแล้วมันก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งเด็กเก่งครับทุกวันนี้ก็ยังมี
อืม ครับ รายการอะไรครับพี่
ซุปเปอร์จิ๋วครับผมว้าว
ซุปเปอร์จิ๋วพี่ซุปพี่ซุป
พี่ซุปพี่ซุป
เขาก็มาทางเด็กอย่างเดียวเลยนะ
ใช่พี่ซุปเนี่ยเติบโตเข้าสู่วงการจากการโต้คารมนะ
ครับ
อ่ารายการ talk อ่ารายการเกี่ยวกับเอ่อแซววาทีแล้วก็มาทำรายการเป็นพิธีกร
อ่า ครับ อืม
ซุปเปอร์จิ๋วยุคนั้นช่องเก้า
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ช่อง Workpoint
Workpoint Workpoint
ซุปเปอร์เทน
Super Ten ซึ่งผมนี่ชมพี่ซุปเลยอะทุก
อ่า
generation ที่เขาทำเกี่ยวกับรายการซุปเปอร์จิ๋วเนี่ย
อืม
มันมีประโยชน์และมันมีแรงบันดาลใจที่ดีกับเด็กยิ่งเป็นซูเปอร์เทนทุกวันนี้ดูเทปไหนเนี่ยผมเจอผมร้องไห้ตลอดเลย
มีมีมีเป็นแบบเป็นเรื่อง story ไม่ใช่แค่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเก่งยังไงนะ
อ่าใช่
เออเขาจะมี story ว่าเด็กคนนี้ทำไมถึงอยากเป็นแบบนี้ทำอย่างนู้นอย่างนี้มีคนหนึ่งอ่ะพูดถึงซุปเปอร์เทนเนี่ย
อืม อืม
มีคนหนึ่งผมก็โอ้โหอึ้งมากเลยเก่งอ่ะแล้วเพิ่งมารู้ว่าเขาไปออกรายการนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ก็ดังในระดับหนึ่งแล้วเป็นนักร้องหมอลำอีสานวัยรุ่นชื่อน้องยูกิ
ครับ ยูกิ
เพ็ญผกาตอนหลังย้ายค่ายไปยูกิไหทองคำ
อ่า ครับ
ซึ่งเธอน่ารักสวยเป็นวัยรุ่นสวยเลยแต่พี่ไก่เชื่อไหมว่าไปออกรายการนี้ตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
ใช่ อ่า ใช่
ประมาณ เจ็ดแปด ขวบ
ครับ
แล้วก็สัมภาษณ์บอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องหมอลำ
เคยดูผมเคยดูอยู่
เคยดูไหม
ดู
ผมไปผมมารู้จากการ search YouTube
แล้วก็สุดท้ายเขาก็ออกมามาเซอร์ไพรส์อ่ะ
มาร้องหมอลำตั้งแต่ซีซันที่หนึ่งจ้า
แต่ผมชอบทีมงานเขาเลยนะทีมงานเขาเก่งทีมงานเก่งมาก
ก็ก็เป็น ดีนะดีเก่งเก่งเก่งคือจะ research หาข้อมูลนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม
ใช่
แบบมีเงินก็หาไม่ได้อะต้องขยันหาด้วยนะ
ใช่ ถูกต้อง
นั่นก็คือรายการเกี่ยวกับเด็กยังมีอีกครับอันนี้เป็นรายการที่คู่ช่องสามมาอย่างยาวนาน
ครับ
เป็นรายการที่บอกว่าการันตีเลยทุกปีต้องได้รางวัลน่ะ
ครับ
ทุ่งแสงตะวัน
พอเข้าหน้าฝน พ่อแม่เริ่มไถนาหว่านกล้า เริ่มฤดูการผลิตครั้งใหม่ เด็กๆก็พากันออกจากบ้าน
ป่าใหญ่ครีเอชั่น
สุดยอดแล้วครับ
รายการนี้เป็นรายการที่เป็นบริษัทที่ผม <laughs> ตอนเรียนจบใหม่ๆอยากไปทำงานมาก
อยากใช่ไหม
อยากไปสมัครเขาไม่รับ
รู้สึกรู้สึกมี passion ว่าโอ้โหที่สุดละ
มันเจ๋งอะ ถ่ายก็สวย
อืม
เรื่องก็น่ารัก
อ่า
พิธีกรก็ดีเนื้อหาดีหมดเสียอย่างเดียว
ใช่ ไม่รับ
เช้าไป
อ๋อไม่ไม่รับผมทำงาน
ฝากนะครับ ตอนนี้ยังทันอยู่ไหม
แต่จริงๆรายการนี้ บอกว่ามันเป็นรายการสาระที่สาระจริงๆนะแล้วแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมากผมก็ชื่นชมทั้งผู้ผลิตรายการแล้วก็สปอนเซอร์นะ
จริงๆ ครับ ครับ เพื่อนผมเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้ชื่อชื่อใหญ่
ทุกวันนี้ไม่แน่ใจยังเป็นเอ เอส หรือเปล่าคือคือมันจะมีสปอนเซอร์ประจำรายการอยู่ตลอดแล้วก็ดูแล้วเฮ้ยเขามีแรงบันดาลใจในการทำที่ดี
ครับ ครับ คือดีมากอะดีมากดีมาก
ดีมากดีมาก พูดถึงรายการนี้แล้วจะลืมรายการนี้ก็ไม่ได้ครับนั่นก็คือเป็นรายการที่เขาเกี่ยวกับสาระปกิณกะ
ครับ
มาไม่ยาวครับมาสั้นๆแต่มาแล้วจำฮะ
ครับ ครับ
รายการแรก กระจกหกด้าน
ตื้อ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 แต่เนี่ย
เพลงที่เอาไปตั้งเป็นโทรศัพท์มือถือที่จำได้กันหมดทั้งประเทศ
ตอน ตอนเย็น มาตอนเย็นมาตอนเย็น
มาตอนเย็นๆแล้วก็มีเสียงภาค
อ่า
หลายคนยังไม่เคยเห็นเลยครับว่าคุณพี่ที่ภาคเนี่ยหน้าตายังไง
แต่แกเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะอ่าเป็นด็อกเตอร์
เออแกเป็นด็อกเตอร์แกเป็นด็อกเตอร์อ่ะ
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
แล้วก็อีกรายการหนึ่งอันนี้ก็มาสั้นๆหลังข่าว
ครับ ครับ
จดหมายเหตุกรุงศรี
กรุงศรี
ช่องเจ็ดเหมือนกันเลยโอ้โห
ยาวนานมาทุกวันนี้ยังมีอยู่มั้งยังเห็นอยู่นี่
คือถ้าใครเนี่ยนะอยากจะอยู่ในวงการของอ่าข่าวหรือบันเทิงหรืออะไร
ครับ
production นะ
ครับ
ผมแนะนำไปดูสองรายการนี้เป็นรายการที่สั้นๆแต่ได้ใจความ
ครับ ความรู้คุณเล่าให้ได้ละหนึ่งนาทีของคุณอ่ะ
อ่าหลายคนบอกเฮ้ยทำงานเยอะเนี่ยไม่ยากหรอกขอโทษ
อืม ครับ
ไอ้ทำงานน้อยยากกว่าครับ
ยากกว่าเยอะครับ
เพราะว่ามันจะทำยังไงให้มันพอดีมันกำลังดีอ่ะ
อืม
ยากกว่านะอันนั้นคือเป็นเขาเรียกเป็นคัมภีร์ของคนทำวงการ
ใช่
สาระบันเทิงเลยนะครับ production ได้เลยนะครับนั่นคือหมวดของรายการสาระความรู้
ถูกต้อง ครับ อืม
กลับมาหมวดที่พวกเราถนัดดีกว่า
ครับ
สาระเราถนัด
น่ะ
บันเทิงบ้างครับผม
ครับ
ถ้าพูดถึงรายการย้อนยุคในอดีตรายการบันเทิงพี่ไก่นึกถึงรายการอะไร ที่เกี่ยวกับเพลง
อาจารย์ ผมต้องเพลงฮิต
ฮะ
เพลงฮิตติดดาว
เพลงฮิตติดดาว
ของแกมมี่อ่ะ
แกมมี่
พี่ไก่สมพล
พี่ไก่ก็ต้องมีอีกหนึ่งคน
นันเน็ก
แต่นันนี้เขาไม่โผล่หน้าทีเออเขามาอย่างนี้ฮะ
อืม อืม คือต้องบอกก่อนนะรายการเนี้ยทำให้ผมเบนเข็มจากการเป็นทหารแล้วมาเรียนนิเทศนะเพราะผมอยากมีไอดอลเป็นมีไอดอลเป็นคือพี่ไก่สมพล
เหรอ อ๋อพี่ไก่สมาร์ท
คือตอนจบม สี่ สอบเตรียมทหารไม่ติดปุ๊บผมเบนเข็มเลยนี่ต้องพี่ไก่สมาพลเท่านั้น
พี่ไก่สมพล ปิยพงศ์สิริอ่าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแรงบันดาลใจของเด็กยุคเก้าสิบเยอะมากเพราะว่าแต่เริ่มเลยเนี่ยยุคนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยนะ
ครับ ใช่ ครับ
คณะที่เป็นคณะในฝันของเด็กเอนทรานซ์ก็คือคณะ
นิเทศจุฬา
นิเทศศาสตร์จุฬาพี่ไก่เนี่ยจบนิเทศจุฬาแล้วออกมาเป็นดีเจอันดับต้นๆของประเทศไทย
ครับ ใช่
ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกรู้สึกจะเป็นฮอตเวฟนะ
ฮอตเวฟครับ
ฮอตเวฟแล้วก็มาเป็นพิธีกรทางทีวีทำนู่นทำนี่หลายอย่าง
อ่า อืม
คือเป็นแบบเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยในยุคนั้น
ใช่ครับ
แล้วรายการนี้พี่ไก่เกิดอยู่แล้วเพราะดังอยู่แล้ว
ใช่
แจ้งเกิดหนึ่งคนที่ทุกวันนี้ก็ดังมากเลยครับ
ครับ
น้าเน็กครับแต่น้าเน็กเนี่ยไม่ได้อยู่ชื่อน้าเน็กนะ
นอนอยู่ใต้โซฟาแล้วมือโผล่มาเนี่ยได้เป็นงูแล้ว
โผล่มาในมือโผล่มาในมือแล้วเป็นเป็นงูอ่ะ
อืม
เออรู้สึกชื่ออะไรเหลือมเหลือม
เหลือมเหลือม
ไอ้เหลือมแล้วก็มาแต่เสียงเสียงก็มือเนี่ยคือเวทีแจ้งเกิดของน้าเน็ก
น่ะ
พี่เบิร์ดเนี่ยดังไปถึงบนดอยเลยอัลบั้มหน้าน่าจะเอาภาษากะเหรี่ยงมาทำบ้าง
อ๋อ
แล้วเขาก็สอนคำว่าฉันรักเธอเป็นภาษากะเหรี่ยงคืองานนิโกชิเต อ่านะฮะ
คือมันคืออย่างนี้อธิบายให้หนูหนูฟังก่อนลูกก็คือรายการที่มานั่งพูดถึงเหตุการณ์เพลง
เออ เออ
แล้วก็เปิดเพลงให้ฟัง
อืม
แล้วก็คุยกับงูแล้วก็ไอ้น้องๆนักศึกษานักเรียนที่นั่งอยู่ตรงข้ามเนี่ยมีแค่เนี้ย
เออ เออ
แต่น่าดูมีทุกวัน
แล้วก็รอเข้าเพลงเออ
สนุกดี ของแกมมี่ของแกมมี่
ตอนหลังๆพอน้าเน็กตอนแรกๆแกประมาทไงหลังๆแกเริ่มยิงมุกกลับ
อ่า อ่ายิงมุกกลับ
อ่าพูดถึงรายการนี้ก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งซึ่ง
ครับ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าว่าพี่พี่ตั๊กมยุราเนี่ยเป็นพิธีกรรายการเพลงด้วย
ครับ ครับ
อ่าก็ออกแนวแนวนี้เหมือนกันนะครับรู้สึกจะชื่อเพลงติดดาว
ครับ เพลงติดดาว
ช่องเจ็ดซึ่งสองสองรายการนี้มีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่
ครับ
บอกว่าถ้าอัลบั้มไหนเพลงไหนเป็นซิงเกิลแรกของค่ายแกรมมี่นะ
อ่า อ่า
ต้องมาออกรายการนี้ก่อนอ่า
ถูกเพราะเมื่อก่อนเนี่ยการที่จะดูรายการเพลงไม่มี YouTube มา
ไม่มีไม่มียุคนั้นไม่มี
มัน อย่างรายการเพลงติดดาวมาตอนกลางคืนเงี้ยก็ต้องรอดู
เออ รอดู เอ็ม วี นะเอ้ยอยากเห็น
อ่าเพราะว่าเพลงปล่อยเนี่ยมันก็ต้องปล่อย
เอ็ม วีพี่เบิร์ด ต้องมาอย่างนี้เลย
ในรายการเพลงถ้าไม่มีรายการเพลงคุณไม่มีทางได้รู้เหมือน
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเสพเสพเพลงมีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่ดูรายการเพลงก็ฟังวิทยุ
อืม ใช่ใช่ดีเจนี่มีความสำคัญมาก
เดี๋ยวนี้ไปเลย YouTube
และอีกหนึ่งงาน
ครับ
ที่เป็นรายการทางทีวีที่ซุปเปอร์คลาสสิก
ครับ
แล้วพอมีต้นทางว่าต้องเปิดจากดีเจวิทยุ
ครับ
เปิดจากดีเจที่เป็นรายการเพลงแล้ว
ครับ
ต้องมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครับ
ครับ
แล้วรายการคอนเสิร์ตอันดับหนึ่งอันดับสอง
ครับ
หรืออันดับหนึ่งทั้งคู่ก็แล้วกันของประเทศไทยในยุคนั้นมีสองเวที
ครับ คือ เวทีที่หนึ่งก่อนครับพี่
โลกดนตรี
โลกดนตรีของเจ็ดสิบสองโปรโมชั่นพี่แก้วพี่แก้ว
ใช่โอ้โหสุดยอดละรายการนี้นี่พิธีกรคือพี่เสกสรรผู้ประดิษฐ์
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นพิธีกรในดวงใจของใครหลายคนแล้วรายการนี้นะครับถ้าศิลปินไม่ดังจริงนะครับ
ไม่ได้มา
ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มา
กระแซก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  เข้ามาเซ
ตอนใครดังมากๆนะครับล้นนะฮะ
อ่า ร้อนจริงๆไม่ต้องพูดถึง
ล้นลานคาราบาวไม่ต้องพูดถึง คาราบาวนี่สุดยอดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
เจ
พี่ทัศน์พี่ทัศน์ของคุณอ่ะพี่ทัศน์ของคุณอ่ะ
ทัช เจทัช
อ่า
ใครอะเอ่อ
คริสติน่ามานี่นะ
คริสติน่าซึ่งพอ
แต่ไม่เคยได้ไปเลยนะผมอ่ะ
ผมผมแค่เคยผ่านแล้วพอผมไปดูจริงๆเฮ้ยยอมรับเลยทีม production เก่งมากเพราะถ่ายที่เล็กๆเนี่ยดูใหญ่มาก
อืม อืมใช่มันนิดเดียวเลยช่องห้าเมื่อก่อนนั้น
ใช้เลนส์วายแบบถ่ายแบบ
นิดเดียวครับของบอยเรือโปรดักชั่นของเจ็ดสิบสองโปรโมชั่นพี่แก้วบุญชัย
อ่า แล้วพอมีรายการนี้ก็ต้องมีรายการคู่แข่งซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานคู่แข่งแล้วแจ้งเกิดหนึ่งคนเป็นพิธีกรด้วยเออนั่นก็คือรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตชื่อบอกอยู่แล้วครับช่องเจ็ดแล้วรายการนี้เป็นรายการคอนเสิร์ตรายการเดียวมั้งฮะ
ครับ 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 ทำไมครับ
ที่มีตำนานสุดยอดนักร้องของประเทศไทยอันดับหนึ่ง
ครับ
คือพี่เบิร์ดเป็นพิธีกร
ใช่
อ่าแล้วรู้ไหมพิธีกรคู่ของแกคือใคร
ใครครับพี่
พี่ตั๊กมยุรา
นั่นแหละครับคู่กันแล้วมาตั้งแต่นั้นแหละ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะแล้วก็พี่เบิร์ดพี่ตั๊กก็จัดรายการนี้จนแบบโอ้โหโด่งดัง
ครับ
แล้วก็เป็นรายการที่แบบโอ้โหเรียกว่าคลาสสิกสุดๆอ่า
คลาสสิกเพราะว่า เจ็ดสีคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะไปตามห้าง
อ่าเขาเขาหนีหนีความร้อนไง
เขาไปตามห้าง มีอยู่ช่วงหนึ่งเข้าไปเล่นในฮอลล์เลยด้วย
ใช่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 
อ่าเขาไม่มีความร้อนถ้าเกิดแบบแนวอยากสัมผัสแอร์ก็เจ็ดสีคอนเสิร์ต
ใช่ เจ็ดสีคอนเสิร์ตใช่ครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทั้งสองรายการไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปนะครับศิลปินก็ไม่ปล่อยเพลงกันใน
อ่า
YouTube ใน TikTok อะไรก็ว่ากันไป่
ใช่ ใช
อ่าและนั่นคือทั้งหมดเลยของสองสัปดาห์เต็มๆฮะ
อ่า
ที่เรามาพูดกันย้อนอดีตความทรงจำของเรื่องของยุค
ครับ
เก้าสิบ มีรายการที่คลาสสิกมากๆเลย
อ่า
เออถ้าไม่พูดถึงข่าวนี่เขาจะโกรธเราไหมอะ
พูดให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะ
สักหน่อยนะ
เอาหน่อยนึง
เดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตนะฮะรายการข่าวในตำนาน
ครับ
ของพิธีกรใกล้ๆตัวเรานี่แหละไปดูกันครับผม
ครับ
ทางด้านของ คุณอภิสิทธิ์นะครับก็ได้ อำลาตำแหน่งนายกกับข้าราชการและก็สื่อที่ทำเนียบนะครับ
การกำหนดราคาหมูนะฮะ ก็แบ่งเป็นอย่างนี้นะครับภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตก
น่าจะเจ็บช้ำน้ำใจอกหักมาแล้วก็มาเจอวัดสักน้อยโอ้โหวัดสักน้อยนี่ต้องรู้สึกน้อยใจแน่เลยที่ตัวเองต่ำสักถึงชื่อว่าวัดสักน้อยแล้วก็
อืม อืม อุ้ยตายเก่งอ่ะ
เล่าเรื่องความรักของของตัวเองที่ไม่สมหวัง
โอ้ย
เป็นกลอนแบบสมัยก่อน
นี่ถ้าเกิดคนไม่อกหักบ่อยเนี่ยไม่ไม่สามารถตีความได้ขนาดนี้นะเนี่ย
เป็นไงพี่ไก่สองรายการนี้คุ้นคุ้นหน้าไหม
ถกคุณหน้ามากเลยเนี่ย
อ่านะระดับตำนานเหมือนกันครับผม
ระดับตำนานแม่แบบเราพูดถึงช่องอื่นไม่พูดถึงช่องตัวเองก็ไม่ได้ว่าเรามีคนระดับตำนานตั้งหลายคน
ต่ำซะนานเลยครับ <laughs> ต่ำอยู่ใน YouTube
ไม่ใช่ส้มตำคุณก็พูดไปเรื่อย
แล้วหวังว่าวันหนึ่งนะครับว่าผ่านไปอีกสักสิบยี่สิบปีวัยรุ่นเก้าสิบจะเป็นหนึ่งในรายการที่ท่านจำได้
ครับ ฝากฝาดันด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบถอดออกนะครับ
โอเคครับและนั่นคือทั้งหมดของรายการวัยรุ่นเก้าสิบในสัปดาห์นี้นะครับผมพี่ธรแล้วก็ข้างๆผมพี่ไก่นะครับพบกันทุกวันวันเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
ยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยเป็นยุคทองของการฟังเพลงมากๆศิลปินนักร้องนักแสดงเนี่ยต่างเข้าสู่เส้นทางของการเป็นนักร้องครับ
อืม